หลังจากที่เมื่อคืนเราพักกันที่เมืองคอง ช่วงเที่ยงของวันใหม่ เราเดินทางกลับมาในเมืองเชียงดาว ระหว่างทางที่กลับเราแวะมาที่บ้านระเบียงดาว เป็นโฮมสเตย์ยอดฮิตที่หลายๆคนแวะมา จุดเด่นอยู่ตรงที่มีระเบียงไม้ที่มองเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาว เห็นแบบชัดๆ เหมือนห่างแค่เพียงเอื้อมมือ หลังจากที่เราซึมซับความสวยงามอยู่พักใหญ่ๆ ช่วงประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆ เราก็มุ่งหน้าไปที่วัดถ้ำเชียงดาว วัดถ้ำเชียงดาว ว่ากันว่าภายในถ้ำมีทางเชื่อมต่อหลายถ้ำ สามารถเดินทะลุออกไปถึงรัฐฉานของประเทศพม่าได้ ปัจจุบันยังไม่มีการสำรวจเส้นทางเดินจนสุดถ้ำตามที่เล่ากันไว้ แต่ตอนนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวมาชมความสวยงามของหินงอก หินย้อย และมีพระพุทธรูปน้อยใหญ่หลายสิบองค์ ตั้งเรียงรายอยู่บนโขดหินและโพรงหิน ส่วนใหญ่จะเป็นพระพุทธรูปศิลปะพม่า จากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปเชียงดาวแคมปิ้ง ซึ่งเป็นที่พักของเราในคืนนี้ ระหว่างทางนั้นเราก็จะพบวิวดอยหลวงเชียงดาวตลอดทาง เชียงดาวแคมปิ้งเป็นที่พักในรูปแบบเต็นท์กระโจมสีขาว และที่สำคัญที่พักแห่งนี้สามารถมองเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวได้อีกด้วย แต่รู้สึกหมอกจะเยอะไปหน่อย จนมองไม่เห็นยอดดอย
พี่ครับขอสอบถามหนะครับหมูกระทะจะมาเสิร์ฟประมาณกี่โมงครับ
จะเริ่มพยายามไปตามคิวแล้วนะครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ
เท่าไหร่นะครับพี่หมูกระทะ
ตัวละ399ครับผม
และเมนูยอดฮิตที่หลายๆคนต้องสั่งกัน นั่นก็คือ หมูกระทะ แถมระหว่างกินยังได้ชมดอยและแสงดาว ทำให้มื้อนี้ยิ่งอร่อยมากขึ้น วันรุ่งขึ้นเราเช็คเอาท์แล้วมุ่งหน้าไปบ้านต้นไม้แม่แมะ บนเส้นทางถนนจะคล้ายกับทางไปบ้านระเบียงดาวและเมืองคอง คือบางช่วงแคบและมีความชัน แต่หากกลัวว่าจะมาไม่ถูกก็ตั้งการเดินทางจาก Google Map ถึงแน่นอน สาเหตุที่ชื่อบ้านต้นไม้แม่แมะเพราะที่พักนี้สร้างจากไม้และอยู่ในตำบลแม่แมะ มีลักษณะเป็นบ้านไม้หลังคามุงจากหลังใหญ่ รายล้อมไปด้วยป่าไม้ที่เขียวขจี บ้านไม้หลังนี้คือบ้านหลังแรกที่ถูกสร้าง
บ้านแม่แม่นี่สร้างมาได้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
บ้านหลังนี้เหรอ
ใช่
13
13 ปีแล้วทำไมถึงทำเป็นทรงเนี่ยพอทราบไหมครับ
ญาติของป้าผงเนี่ยเอามาเป็นสถาปนิกให้ แล้วก็ช่วยกันคิดเนี้ยค่ะ ว่าทรงเนี้ยน่าจะเหมาะกับบนดอยเงี้ยค่ะเพราะมันไม่ค่อยมีที่ไหน
อืม
ตรงข้ามเรามีต้นไม้อะเนาะ
เนาะ
ในที่พักประตูห้องสามารถเลื่อนได้เพื่อชมธรรมชาติเหมาะแก่การพาคนรักมาพักผ่อนมากๆให้ธรรมชาติได้โอบความรักให้แก่กันและกัน แต่หากไม่อยากโดนลักกระเป๋าแพ็คเซฟรุ่นใหม่มีเทคโนโลยีกันขโมยอย่างตัวล็อกซิปและเนื้อผ้ากันโดนกรีดขนาดผมยังปลดออกยากเลยแถมป้องกันการสแกนขโมยข้อมูลบัตรเครดิตสบายใจไร้กังวลเมื่อเราดื่มด่ำพักผ่อนที่นี่เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปร้านกาแฟสไตล์บ้านทุ่ง ท่ามกลางนาข้าวและวิวดอยหลวงเชียงดาว นั่นก็คือ เจียงดารา เป็นร้านที่ขายทั้งกาแฟเครื่องดื่มอาหารและให้บริการที่พักแบบกระท่อมริมนา ทางเดินเข้าร้านสามารถถ่ายภาพเล่นกันบนสะพานไม้ไผ่แห่งนี้ได้ที่นี่ตั้งอยู่ในตัวเมืองเชียงดาวห่างจากตลาดสดเชียงดาวประมาณ 1.4 กิโลเมตร เมื่อมาถึงตัวเมืองเชียงดาวก่อนไปเที่ยวยังจุดอื่นลองแวะมาจิบกาแฟริมทุ่งนาสักแก้วสิครับ ช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆระหว่างทางที่เราขับรถกลับมาที่สนามบินเชียงใหม่ เรามาแวะที่สวนสนแม่แตงอยู่ติดกับถนนใหญ่ ระหว่างแม่แตงและแม่ริม ที่แห่งนี้เป็นผลงานวิจัยการพัฒนาและฟื้นฟูแปลงทดลองปลูกไม้สนคาริเบีย เริ่มต้นเมื่อปี 2520 มีเนื้อที่ 27 ไร่ ที่นี่มักจะเป็นสถานที่ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งชุดครุย ถ่ายภาพเล่นๆทั่วไป หรือจะพาลูกน้อยมาเที่ยวก็ได้นะครับ หลังจากที่เราแวะชมเสร็จ เราก็มุ่งหน้ากลับไปที่สนามบินเชียงใหม่ เพื่อเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร สำหรับคนที่อยากมาเที่ยวอำเภอเชียงดาว ด้วยรถสาธารณะจะต้องมาขึ้นรถที่สถานีขนส่งช้างเผือก ราคารถบัสประมาณ 44 บาท และรถตู้ 150 บาท เดินทางประมาณ 2-3 ชั่วโมง ในเมืองเชียงดาว ระบบขนส่งยังไม่ค่อยสะดวกมากนัก เราสามารถมาเช่ารถมอเตอร์ไซค์ที่ร้านโกโก้โฮม ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานีขนส่งเชียงดาว ราคา 300 บาทต่อวัน สุดท้ายนี้ขอให้มีความสุขในการมาเที่ยวอำเภอเชียงดาวนะครับ สวัสดีครับผม